ฮัลโหลพี่น้อง สวัสดีครับ ช่องเบสทับถนนครับผมฮัลโหลทำอะไรอ่ะ
ท่องนนทับถนน
โอ้ท่องนุ่นทับถนนครับพี่น้องคนว่าสวัสดีครับนุ่นธิดาพรสายรักครับทำอะไรอ่ะครับ
สวัสดีครับตำบักหุ่งจ้า
ตอนนี้ธิดาพรกำลังตำบักหุ่งครับพี่น้อง หิวมาจากไหนอีกบ่ตอนนี้เราอยู่บ้านพี่เอนุชาเราฟ้าปิ้นครับพี่น้องเมืองในมาหมางขั้วเพิ่นเห็นบ่
ใช่แล้ว ไฟก็เปิดบ่ได้
ไฟก็เปิดบ่ได้ นั่นครับพี่น้อง ในครัวตำบักหุ่งครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางในครับเดี๋ยวจะสิพายางมาครับธิดาพรครับพี่น้องตอนนี้เสียไฟให้ธิดาพรแล้วครับพี่น้องปุ่นได้หมูยอมาด้วยครับมื้อนี้เขาได้หมูยอมาฝากกัน
เอามาฝากเพิ่น
มามาฝากเอด้วย
แต่ว่าเราก็เฮ็ดกิน
แม่น เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งทางในครับบรรยากาศการซ้อมครับพี่น้อง พรุ่งนี้ อ่า บรรยากาศการซ้อมมันมื้ออื่นครับดาวฟ้าปีน นะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกครับพี่น้อง ปาดมาไล่ครับพี่น้องเบิ่งมาไล่ครับพี่น้องคุณ ตะสะอ่อนครับครับมาไล่ อันนี้พี่เกิ้ลครับพี่เกิ้ลวิถีชัยครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครับ EP หกครับ
ตอนนี้ เจอกัน อี พี หกครับพี่น้องครับผม
จอ
ก้อยชาลินีมาถึงแล้วครับพี่น้อง
ติดตามอ่อนตอนอ่อนตอนแถมยังต้องตอน
นางเอกศิลปินผู้ไทยครับ พี่เอนุชาราศีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ ซ้อมครับซ้อมครับ
บรรยากาศการซ้อมครับผม อาจารย์ต้นมือกีตาร์ครับผม
ต้องเป่าละหอยอยู่แปะไปต้องเป่าละหอยอยู่แปะไปไอ้ที่ฟ้าเลยให้ไม่เมียฉันสองฉันสอง ว่า
อาจารย์ก๊อฟครับผม
ไอ้คนเคยอ่อนเคยอ่อนเคยมาก่อน ก่อนก่อนก็จะโดนขึ้นเราไม่วันเราที่ทิ้งไปเก่าถ้าเขาคือฮอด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 บ่แล้ว พี่ชายของกับให้กันเลย แต่กับ
ต้องกี้ครับพี่น้องต้องกี้ครับต้องกี้
ครับต้องกินถนนครับ
ต้องกี้ครับต้องกี้ครับผม
ตัดคลิปครับพี่น้อง
หิวเขาอยู่บ่มามาออกมาทางนอกธิดาพรมาออกมาทางนอกมา
นิดนึงไปเลยอะไรครับ
ต้องบรรยากาศการซ้อมครับพี่น้อง
เรียน
ครับพี่น้องบรรยากาศการซ้อมครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งธิดาพรแล้วอัน ตำบักหุ่งครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องไปกันเลยครับว่าขันผู้จัดการแจ้งมาว่าอ่ามีพี่สุจินา พี่หยังวะ
สุจินายังสักอย่างเนี่ย
เออพี่ พี่สุจินาหรืออีหยังเดี๋ยวละครับขอบพระคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเอฟซีเพิ่นโอนค่ามาไล่ให้เพิ่นโอนค่ามาไล่ให้อ่า สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ธิดาพรสายรัก
ให้ไผ
ให้ธิดาพรนั่นแหละ
อ๋อขอบคุณครับ
ฝีมือเจะเองเลย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอันนี้ตำบักหุ่งครับฝีมือธิดาพรครับพี่น้องพี่น้อง อ่าบอกจนบ่ถือสิ เห็นหน้าตาตำบักหุ่งแล้ว
เป็นยัง
หิวจะเสียด้วยว่า นะครับพี่น้อง
เป็นตาแสบนะสิแสบบ่แสบจิ้มเบิ่งเอา
บรรยากาศการซ้อมเขากับกินอยู่บัดมือครับทั้งซ้อมทั้งกินอยู่อยู่ในหม่องเดียวกัน
อยากกินเมื่อกี้
มาครับพี่น้องมานี่กินตำบักหุ่งครับวันนี้ ตำบักหุ่ง ของธิดาพรครับ อืม ครับ นั่นแหละช่องคือ
อีกแล้วเนาะ อย่าเก็บทองนะบูด
เก็บดอกแล้วก็นาบูด้วยกันมัน
<laughs>
อืม
ที่สุดไหม
อืม
เปิดร้านเปิดร้าน
ที่สุด
อืม
ร้านยัง
เปิดร้าน
ไอ้ขายเครื่องซักผ้า ไอ้ขายยา ยาซักผ้านะ
อืม ตำบักหุ่งแซ่บแต่จะเปิดร้านขายยาซะ
อืม
ดีที่สุด
ยาแก้เจ็บท้องบ่
อืม
หมูยอเห่าบ่
อืม
แม่น เปิดทางเจ็ดสิบอันเด้อ
มาให้เรื่องอื่นปีอนุชาสั่งหมูหยอครับพี่น้อง
หมูย่อ
เจ็ดร้อย
เออหมูยอ
บ่
หมูยอเจ็ดสิบแทงเจ็ดสิบแทงถุงหนึ่งเหรอครับจักแค่แทงอีกวะ
เจ็ดร้อย
สามสิบแทงถุงหนึ่งสี่สิบถุงหนึ่ง
สามสิบแทง
บอกว่าพันบอกว่าพันสี่
แบ่งแบ่งแยกกันมากันเลยเจ็ดสิบแทงถุงหนึ่งสี่สิบแทงถุงหนึ่งสามสิบแทงถุงหนึ่งว่าจ้ะ
โอนให้ข้อยก่อนได้บ่ข้อยสิโอนให้ล่ะ
อืม ครับพี่น้องตอนนี้ก็เข้าสู่ธิดาพรการกินกับทองเบ็ดการรับประทาน
หันในพี่น้องแต่ว่าก็อยากกินตำบักหุ่งมันเป็นประจำเดือนแล้วมันนั่น
อืม
เจ็ดสิบแท่งเนาะครับไปเอาจักโมง
อยากไปทั่วทีป มันคือน่ากินมาก
ประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยง
เที่ยง
เฮ็ดสองถุงถุงหนึ่งสามสิบถุงหนึ่งสี่สิบ
มาครับพี่น้องครับ หาชุดเอนุซ่าสั่งหมูยอครับพี่น้องอร่อยแห้ง ผู้ใดสนใจอยากได้หมูยอน่ะต้องสั่งทักเฟซหาทองกี้ทับถนนนะครับพี่น้อง
บอกว่าคนเยอะ
ครับพี่น้องตอนนี้ธิดาพร แห้งเป็นประจำเดือนแห้งกินคักเด้อ พูดท่อกี่กับพ่อท่อกี่เอ้า
อืม
แซ่บแห้งครับฝีมือเลย
ทีมงานนี่ เสียแม่พี่มือเอ้ยเพิ่นมาย่องกินเป็นเนาะ
ตลอดหลายกี่
อืม
ที่สุด
ย่องเป็นกินเป็นคัก พูด เอาเอาคักๆกินน้ำตักน้ำแล้วพี่น้องเผ็ดที่ละเพิ่นบัดนี้
กินแบบ มาลายยายอยากให้พวกนี้เนี่ย กินมาที่ดากับกระเทย
แซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับพี่น้องถ้าตำบักหุ่งบ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกต้องมีกินในน้ำน้อยหนึงครับเพราะว่า
อืม
ย้านเจ็บท้องครับมื้อนั้นก็เจ็บท้อง
บอกเลย
มันพอแล้ว
บ๊ายบาย
เผ็ดเผ็ด น้องพี่น้อง โอ้ยเบิ่งได้พุ่น โอ้ย พุ่น โอ้ย เรื่องพี่น้องจักหิวมาได้ไส
ด่าอยู่มันในห้องสอบ
โอ้ย คือยังอันฮ้อนเดียวอยู่เท่เดียวพุ่นเบิ่งแหน่พุ่นเบิ่งเบิ่งพี่น้องพุ่นพุ่นเพิ่นพุ่นโพดมันสั่งอาเม่ส่งอาเม่สวดพุ่นเด้
แม่น่ะไม่ส่วนบ่
บ่พออิ่มบ่สาว กินหลายเด้อ คักบ่ อร่อยที่สุด โอ้ย
คนมันสิกินเซฟมันเป็นนางหยอกมันมาเดินกินบ่เสียบดิ
<laughs> หัวแซ่บคือเก่าธิดาพรบ่มีหยังขัดขวางได้
แบบว่านั่งเบิ่งกันกินกันคนหนึ่งคนคนปากคนหนึ่งคนคนกิน
แฮ่งกินแฮ่งแซ่บธิดาพรน่ะ
แซ่บ
แซ่บคือเก่า พู้น
กินแบบอะไรยายอยาก
พู้นบ่เนี่ยโอ้ยสิสูดขึ้นแรงแล้วมันสิเข้ารูดัง อันนี้พี่ลุงไม่ยอครับผมไปไสมาครับอาจารย์ฝ่ายไอทีของเราครับพี่น้อง
ไปครับ ไปค้น
นี่แหละครับ
ค้นเครื่องขึ้นรถครับ
นี่แหละครับวันผู้ใดที่ <laughs> เอาซ่องไปกับผู้ใดถือยิ่งซ่องไปกับผู้นี้ละเด้อครับจำหน้าเราไว้เด้อ
ไปหาไปหาไม้มาให้ทองบิด
เพิ่นทำ เพิ่นทำงานดีเด้
โอ้ยไฟไอทียังก็หาไม่มาให้ท่องเบียด
นะครับ
ป้า ต้องเบียดมีไม่ส่วนตัวด้วยเลย
มียินข่าวว่าเพิ่นเอามือมิกมานำบ่ครับ
นี่ละมือมีกนี่ละ นี่ละครับมือมีกท่องเบียดครับ มือมีกเจ้าฟ้าปีนครับแต่ก็ไฟไอที่เจ้าฟ้าปีนนะครับผู้เดียวนี่แหละครับพี่น้องยิ่งสองโมอยู่นี่ <laughs> เอาล่ะจะเพชรกับเศร้าเถอะ
แซ่บ
ทั้งกินทั้งน้ำตาหน่อยป๊อกป๊อก พี่น้อง เอาล่ะบ่พออิ่มบ่ พอล่ะเดี๋ยวสิพาไปซ้อมแล้ว โหนมือเพิ่นน่ะน่าทากิน มันต้องมี acting นำบ่เวลากินมันจั่งสิอร่อย เอาล่ะล่ะมันสิเก็บท้องซะโหนดูดโอ้ย
จนได้บอกเศร้า
ดีแต่คุ้มตาซะเนาะ เข้าไป
เดี๋ยวกินชาเขียว
กินชาเขียวอีกอื้อหือได้เดี๋ยวสั่งให้ ตายแล้วบัดนี้ ร้องไห้เลยงอแง เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็กินเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าทั้งหลังคือบ่ทันได้กินอิ่มง่ายครับแต่ว่าเดี๋ยวสิสั่งชาเขียวแล้วก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราสิไปกาเข้าในห้องซ้อมครับ อ่าอย่าลืม อี พี หกเจอกันครับพี่น้องพรุ่งนี้ผู้ใดบ่ทันซื้อตั๋วซื้อบัตรก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ซื้อตั๋วซื้อบัตรก็มาเบิ่งบ้าน เอฟ ซี นุ่นเบสครับพี่น้องบ้านรอบฟ้าปีนนะครับศิลปินอีกหลายๆคนครับพี่ก้อยชาลินีอ่าทีมงานศิลปินผู้ไทยเพิ่นหลายมากหน้าหลายตาครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ขอ ขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาเบิ่งคลิปด้วยครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ทองเบสทับถนนช่อง YouTube นุ่นน้อย Official ทองกี้ทับถนนด้วยครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปสิ่งดีๆของพวกเราด้วยนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบายครับยังบ่ทันอิ่มเลยพุ่น